เอ้าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนนะครับจากวันนี้ครับมีโอกาสดีนะครับมารีวิวรถนะครับ นี่ครับ มาเบิ้ง นี่ครับ Lamborghini ครับ สีแดงสวยมากครับ มาดูฟุตเบรกครับ ฟุตเบรกครับ นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง แพนไปดูครับ มาดูรอบคันครับตากล้อง มามา นี่ครับ อืม เป็นน้ำพักน้ำแรงครับ
น้ำพักน้ำแรง ของไผ
<laughs> ไปกับว่าหลว
น้ำพักน้ำแรงของเพิ่น
โอ้แมนของเพิ่น
ของเพิ่น ของเจ้าของเด้
เจ้าของหรือพุ่น
เมื่อหยุดฝันเศร้าขายฝัน
ศาสตร์นี่ก็บ่มีปัญญาได้ขี่ดอกครับเมื่อเมื่อเมื่อ
ของเจ้าของ
โอ้ยเนาะ